ครับ สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับ วันนี้ก็มามาดูไก่นะครับพอดีไก่ <laughs> อ่าตั้งแต่ ล่าสุดที่อัปเดตให้ดูนะครับ ไก่ก็อยู่ครบครับจะมาหนึ่งอาทิตย์ต่อมาไม่ได้กลับมาบ้านนะครับ แม่ก็โทรไปบอกว่า ไก่ได้ สูญเสียไก่ไปหมดแล้วนะครับ ก็คือ หมานะครับ ตัวใหญ่สมควรมางัด เล้าเข้าไปนะครับ น่าจะเข้าไปทางนี้แหละครับ ทางประตูเนี่ย เพราะประตูก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ผูกเชือกไปอย่างเงี้ย จูมาจนนะครับ เขาก็มางัดแล้วก็ กัดไก่ยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ที่กำลังไข่นะครับ ตายหมดเลยครับ ตายเกลี้ยงคอกเลย ก็เลยนี่นะครับ ก็ทำความสะอาดคอกใหม่แล้วก็ พ่อก็ เอาแกลบมาใส่ใหม่ เอาขี้ไก่ที่มีอยู่ในเล้าเดิมออกให้หมดนะครับ แล้วก็ปรับปรุงคอกใหม่เลย นี่ก็มัดไว้อย่างนี้แหละครับคราวก่อนก็ นี่ก็ถือว่าไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ มัดไว้นี่ ก็ยังที่จะหลุด เข้าไปได้อยู่นะครับ มันเปิดเข้าไปเลยครับ มันแหวกเข้าไม่ได้เปิดประตูเข้าได้นะครับ แหวกเข้าทั้งรางแล้วก็ เข้าไปกัดไก่หมดเลย ตอนนี้ก็เลยเอาเอามาลงสิบตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ เอามาลงเพิ่มอีกครับ เพราะว่าไก่สิบตัวก็ตอนนี้ก็สองพันห้าร้อยนะครับ ตัวละสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับนี่ แม่ก็เลยไปถามมาเมื่อ สามสี่สามสองวันก่อนสามวันก่อนนะครับ เขามีไก่พอดีก็เลย ได้มาสิบตัวนะครับ ก่อน สิบตัวนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะเริ่มไข่นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ไก่ชุดนั้นก็นะครับ ถ้าดูคลิปที่ผมมาลงตั้งแต่ เริ่มเริ่ม เปลี่ยนเล้าไก่สถานที่ใหม่ให้ไก่นะครับ ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆนะครับ ไก่ก็กำลังจะได้ กำลังจะได้กำไรจาก จากการขายไข่นะครับ เพราะว่าตัวไก่น่าจะ ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ที่เอามาลงตอนนั้น ไก่ก็ปีกว่าๆยังไม่ครบสองปีดีนะครับ หมามากัด โอ้โห พ่อมาตอนเช้า เห็นไก่ตายเกลื่อนในเล้าเลยครับยี่สิบเอ็ดตัว นี่ก็เลยต้องหามาลงใหม่นะครับ เพราะว่าคือเรามีเล้าแล้วนะครับ ก็ต้องเลี้ยงครับ เคยเลี้ยงคนลูกค้ามาที่ร้านนะครับ ก็มาถามหาไข่ไก่ ของเราประจำครับ เดี๋ยวจะซื้อมาเพิ่มอยู่ครับ เดี๋ยวเอามาลงมาเพิ่มอีกยี่สิบตัวนะครับ คิดคิดไว้ ให้มันได้วันละ เกือบเกือบแผงนะครับ วันละ สักสามสิบตัว พื้นที่มันลงได้ อ่าสักห้าสิบตัวก็ลงได้นะครับ เพราะว่ามันไม่หนาแน่นมาก มีให้เขาเที่ยวเดินเล่นเที่ยวอะไรนี่ แม่กับพ่อก็เลย ไปเอา แกลบมาโรยพื้นใหม่เลยครับนี่ นี่หมาเราครับ หมาเรานี่หมา เราก็ไม่ไม่ไม่อยู่นะครับอย่างว่านะครับเราไม่ได้เฝ้าอยู่ที่สวน หมาก็จ้องที่จะเข้าตลอดนี่มัน เห็นพ่อบอกตอนนี้นี่ แห่นตาม กระเบื้องเลยนะครับเที่ยวกัดตามกระเบื้องตามอะไรละ ก็เลยต้อง ตี สังกะสีปิดนะครับนี่ครับบอกแค่ก็ตีสังกะสีแปะ ทำใหม่เลย ไม่ให้มันกัดเข้าไปได้นะครับ นี่ครับการสูญเสียนะครับไก่ กำลัง ได้ทุนคืนจาก จากตัวไก่ไปแล้วก็จะได้กำไรนะครับแล้วก็ การ ไว้เสื้อหัวหาร ก็เลยมาโดนกัดซะ ไข่ก็ อย่างที่เก็บให้ดูแล้วครับก็จะได้วันละประมาณเท่านั้นแหละ นะครับ ไก่ยี่สิบเอ็ดตัว ตอนนี้เหลือสิบตัวมาลงใหม่ครับ ได้ ยังไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เจ้าของร้านบอกว่า น่าจะประมาณนั้นนะครับ ถึงจะ เริ่มไข่ นะครับเขาก็จะไม่ไข่พร้อมกันหมดหรอกเพราะมีตัวที่ยัง ดูที่ดูที่หน้านะครับหน้ายังไม่แดงงอนยังไม่ยาวเท่าไหร่ นะครับนี่ ไก่สาวครับไก่สาวสี่เดือน ห้าเดือน เป็น พันธุ์เดิมครับนี่ครับ พันธุ์ผสมแล้ว ก็เก็บมาฝากนะครับแล้วก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า <laughs> สูญเสียไก่ไป กระทันหันมากเลยครับยี่สิบเอ็ดตัว ก็เริ่มสตาร์ทเลี้ยงใหม่ครับ สู้ต่อครับ เคยเลี้ยงแล้วนะครับก็ มีครอกมีอะไรแล้ว โอเค นี่ก็เก็บมาฝากสำหรับการเอาไก่ชุดใหม่มาลงนะครับเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีกครับ ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับสวัสดีและขอบคุณครับ นี่ครับ สิบตัวคุ้นๆ